ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมายในหนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอ ฉันรักเธอที่สุด ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ เธอเก่งเสมอ นะตัวเธอเอง
Day to you.
วันเกิ ด
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะลูกให้มีงานเยอะๆนะสุขภาพแข็งแรงนะลูก
ขอบคุณที่รักกันนะครับ
ร่ำรวยปังๆครับผม สุขภาพแข็งแรง
ไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะ ได้ครับเดี๋ยวแนทเซ็นให้ทุกคนเลยนะเดี๋ยวแจกให้ ถ่ายไปถ่ายรูป
โอ้จะได้ของจากพระเอกแล้วเนี่ยฮะ วันนี้จะได้ของจากพระเอกแล้วเนี่ยวันนี้
ใครรู้ตัวว่านั่งไหวก็เชิญนั่งนะคะ
ไม่รู้ว่า
มาใส่
ผมจะได้ของจากพระเอกบ้างแล้ว
มาเลยครับทุกคนมีเสื้อไม่มีเสื้อไม่เป็นไรมาถ่ายด้วยกันนะ
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย
มาเลยมาเลย
ผมจะได้ของจากพระเอกเลยเดี๋ยว
มันจะเห็นดีข้างหน้า
ผมนั่งหลังเดี๋ยวผมจะได้ของจากพระเอกบ้าง
ใช้แนวนอนนะ
ย่อเอา
เดี๋ยวผมจะได้ของจากพระเอกแล้วเดี๋ยว นี่แล้วก็มีข้างๆ
ย่อแล้วค่ะย่อแล้ว
เดี๋ยวขอทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพูดพร้อมกันว่าถามว่ารักใครบอกว่ารักแนทนะครับเดี๋ยวลง TikTok นะ
รักแนทนะรักแนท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 นะ
เอา3ทีเลยนะ
นี่
รักใคร
รักแนท
รักใคร
รักแนท
รักใคร
รักแนท
ทีได้ ขอบคุณครับ
Daddy Daddy
เดี๋ยวจะได้เก่าสิ้นเดือนครับผม ครับ ได้ครับอันไหน
แน่นเหลือเกินทุกคนครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับบอกเลยว่าพระเอกแนทมีความสุขมากๆแน่ๆนะครับผม
เดี๋ยวรอกันได้รอกัน ได้จากของพระเอกเดี๋ยวจะรู้กัน
รูปอยู่ในนี้ปากกาอยู่นี่
จะได้ของขวัญจากพระเอกนะ
แต่รูปไหนก็เอาหมดแล้ว
ไหนเอาเก้าอี้พี่นั้นหน่อยเอาเก้าอี้พี่นั้นตัว ได้ครับ เดี๋ยว อะไรอาจารย์ อะไรอาจารย์ ลุงว่าไง ลุง
ไหวอยู่แล้วไหวอยู่ละเนี่ย
เอาไปเล่นเรื่องน้ำค้างเอามา
ไหวอยู่แล้ว
ได้เลยแม่เดี๋ยวใส่เล่นเบขุนขอบคุณครับแม่ใครเก้าอี้พี่ตน ได้แม่เดี๋ยว
ดูซิว่าจะ
ให้ใครเอาไปให้ใครเอาไป
ดูซิว่าพระเอกแนทจะให้อะไรของขวัญ
มันจะคล้ากันเป็น รูป ไม่ไง เดี๋ยวเขาแจก ที่เหลือ ไม่
เซ็นเฉพาะนี่เซ็นเฉพาะ
นี่ที่เหลือก็เอาไว้ส่งเสริมการขาย ไว้แจกเวลา
เข้ามาทีละคนได้เลยครับผม
ขายของ เดี๋ยวแม่ก็ให้น้องเอากล้องให้น้อง
ร้านอินตา ไม่ธรรมดาดูวันแรกร้านอินตานู่นท่าทีวี ที่นครปฐมเนี่ย
ทุกคนมากๆนะครับผมสำหรับที่รับชมกันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงลิเกนะครับแล้วก็ ที่จาก FC จากทุกท่านเลยนะครับแล้วก็รางวัลที่มอบให้ในวันนี้นะครับแล้วก็ FC ของด้อมบ้านไหนอินตานะครับขอบคุณเซอร์ไพรส์ที่มอบให้วันนี้นะครับแล้วก็ความรักความเมตตานะครับแล้วก็ FC ของศิลปินทุกคนเลยยังไงก็ขออย่างเดียวครับขอให้รักบ้านบารมีไปนานๆนะครับจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันครับ ครับ โอเคพี่ ครับ
ยอดครับสุดยอดครับ
แม่ให้นักเซ็นรับแจกเลยไหม
แม่ไปเช็คสุขภาพบ้างเหรอลูก
เช็คครับแม่เช็คครับ
นี่นะครับ นี่ครับแจกให้กับแฟนคลับทุกคนเลย
ใครก่อน
แม่ก่อนมา
ให้ได้ความเสน่หาแล้ว
อย่าวนสองรอบนะ
ขอรูปเนี่ยขอรูปเนี้ย ขอรูปเนี้ยเป็น
แม่จะเอารูปนั้นอ่ะ
ตา
อย่าวนสองรอบนะเดี๋ยวเช้ารูปที่สอง
ครับ มาแล้วเรียบร้อยแล้วได้รูปแล้วนี่ครับอ๋อรูปรอครับผม พระเอกแนทนะครับผม ครับผม
เล็ก